จะบอกแล้วไงว่า เดี๋ยวลื่นนะลูกหนูต้องดูสายตาลูกจ๋า
หนูหิวบอกงี้
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะคนสวยแนะนำตัวเองน้องนิต้าชื่ออะไรคะ
ณัฐนิตาค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
สุรเดชค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
สารสาสน์วิเทศนครราชสีมาค่ะ
เอ่อนครราชสีมาค่ะนะคะอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นสอง
โอ้ชั้นสอง
คือชั้นแรกเนี่ยเขาให้แบบเนอร์เซอรี่
ชั้นแรกเป็นใต้ถุนป่ะ
สามขวบเนอร์เซอรี่
อ๋อนี่อยู่ชั้นสองหนูอยู่อนุบาลไหนคะอนุบาลอะไรคะ
อืม
หนึ่งสองสาม
สอง
สองอ๋ออยู่อนุบาลสอง
ทีนี้ลูกมีลูกมองคณะกรรมการลูกจ๋าสามคนตรงนู้นลูกลูกจ๋าลูกอ่ามีอะไรอยากจะบอกคณะกรรมการไหมจ๊ะลูกอัญเชิญค่ะ
หนูสวยไหมคะ
อ่าปรบมือให้น้องนิต้าด้วยนะคะจากศูนย์แพทย์มทส
เชิญลูกจ๋าพักค่ะ
ความสามารถเธอคือว่ายน้ำได้
หนูอะไร เออ
พี่อายมาก
อย่าแกล้งกันนะลูกอย่าแกล้งกันนะลูกค่ะ
พี่ว่ายน้ำไม่เป็น โอ้โอ้ยืนทำช่องฉันฉันยืนทำช่อง
ไม่ได้ไม่ได้เขาจะไปยังไงนะลูก
โอเคน้องฟ้าใสและเด็กหญิงกัญญาพัฒน์แก้วสาวน้อยจากศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาครับ
จ้า คนต่อไปนี้นี่ใครอยากมากินขนมล้อหน้านะคะมีเรื่องนะคะอ่าไอ้สวัสดีค่ะพี่ กันเองคนนี้กันเองอ่ะกันเองชิวชิวชีวิตอย่าไปเครียดนะคะ
เอ๊
เป็นรุ่นอุดมสมบูรณ์ค่ะรุ่นนี้เราเน้นสุขภาพนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ ยมันจริงๆอยากจะว่าเยอะแต่แขนยกได้แค่นี้น่ารักน่ารักอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ ชื่ออะไรคะคนสวย
ชื่อน้องฟ้าใส
ฟ้า
ฟ้าใสฟ้าใสชื่อจริงชื่ออะไรคะนามสกุลอะไรคะอ๋อ
เออพี่น้อง
ฮะ
เอาไปกินนมก่อนไหม
ฟ้าใสวันนี้หนูมากับใครคะ
แม่
มา
มากับแม่อ๋อฟ้ามันค้าเหรอคะลูกหรือกลับเลยนะ
ทีนี้ หายใจสบายโล่งมาก
อ๋อโอเคฟ้าใสพูดให้ท่านคณะกรรมการฟังหน่อย
ฟ้าใสไปข้างหน้านิดนึงลูกตากล้องซูมไม่ถึงลูกจ๋าอ่า
หนูหนูพูดพูดให้คณะกรรมการฟังนิดนึงค่ะ
หนูอยากบอกอะไรคณะกรรมการลูกยังไม่กินข้าวเลย
โอ้ โอ้ยังไม่กินข้าวยังไม่กินข้าวอ่าฟ้าใสฟ้าใสไหว้หนึ่งหนึ่งสองสามมาไหว้สวยๆนะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาไปนอนเถอะหนูว่าเอาไปนอนเถอะ
สสวัสดีค่ะหมายหนึ่งสองสาม
อ่ะสวัสดีคณะกรรมการกับลูกจะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาปรบมือให้น้องฟ้าใสครับผมมาค่ะเก่งมากค่ะหนูอ่าโอเคคนต่อไปครับหมายเลขหกครับจากศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษาครับน้องเซยาเหญิงธัญวรินทร์พงษ์พานิชครับเย้
เย้ จ้า อ่ะ สวัสดีค่ะ ระวังสะดุดค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาหันหน้าไปทางคณะกรรมการลูกจ๋าแนะนำตัวเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญญาวงศ์พาณิชย์ชื่อเล่นชื่อธัญญาค่ะ อยู่ชั้นป สองทับสิบสองค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะ
น้องธัญญานะครับธัญญาโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นแอร์โฮส